อันนี้พี่ชี่ขอไปเที่ยวด้วย นั่งรอนะครับ นี่ เอากระจกลงด้วย นี่ เดี๋ยวพาพี่ชี่ไปเที่ยวครับ ไป ออกเดินทางครับ นี่เป็นไงพี่ชิ ไป ไปไหน ไปหายายบน ไปทำอะไรกับยายบนฮะ ไปล้างแผลให้ยายบนเหรอครับ เป็นเด็กดี ชิครับ บอกแม่อันผมไปเที่ยวครับ นี่ไปแล้ว ดูวิวทิวทัศน์ เป็นไงพี่ชิ นี่ ไป ไปเที่ยวครับ นี่ นี่ไง อ้าว ถึงบ้านเราแล้ว นี่ เป็นไงครับพี่ชิ นี่ไงถึงละ นี่ครับ เอ้า นี่ไงครับ นี่ไง ถึงบ้านแล้วปะ เข้าบ้านเดี๋ยวแม่ไปส่ง ไป มาดูพาร์ท 2ครับ พี่กำลังจะเข้าบ้านครับ ไปพี่ชิปะ เข้าบ้านครับเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปส่ง นี่ไง ชิก็อยากขับด้วย เอ้า แมวก็อยากขับรถ เอ้า ตายขับยังไงทีนี้อ่ะ นี่ไง ไอชิครับ หนูอยากขับรถเหรอลูก พี่ชิทำอะไร หืม อ่ะ แล้วแม่จะขับยังไงลูก หนูอยากกลับบ้านละ หืม พี่ชิอยากกลับบ้านละ ไป พี่ชิอยากขับรถครับ นี่ อ่ะ นี่ไงครับ ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว ป้า เดี๋ยวไปส่งครับ บ้านเคชินะครับ เผื่อจะเข้าบ้านได้ทุลักทุเลครับ เพราะพี่ชิอยากขับรถด้วย นี่มีต้นองุ่นด้วย นี่สวยไหมครับ นี่ ถึงแล้ว นี่บ้านพี่เคชิ รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไปส่ง นี่ อย่าขูดเบาะ ชิครับ ถึงแล้วครับ นี่ไง มาส่งพี่เคชิครับ ไป มานี่มา ถึงบ้านแล้วครับพี่เคชิ มาส่งท่านชายเคชินะ นี่ไง มาลงมาครับ ถึงบ้านแล้วครับ คุณชายเคชิ มาลงมา มาเร็วๆ จะรีบไป มาลงมา ถึงบ้านแล้วครับ เร็วๆ ลงมาเร็วๆ ลูก ถึงบ้านท่านชายเคชิแล้ว มาลงมา ลงมา โอ้ย เด็กดี ไป เข้าบ้าน หนูเข้าบ้านไป อย่ามาดมอยู่ตรงนี้ไป